Channel นะครับวันนี้ก็จะมาแชร์วิธีการต่อกล้องวงจรปิดใช้เองนะครับเอาเป็นว่าผมพอรู้ทำได้แล้วกันนะครับไม่ได้รู้ เชี่ยวชาญอะไรทางด้านนี้นะครับ ส่วนประกอบมันนะครับก็จะมี บอร์ดนะครับบอร์ดของกล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว บันทึกนะครับตัวฮาร์ดดิสก์นะครับตัวเก็บข้อมูลตัวนี้นะครับ ก็มีแค่นี้เองครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ หลักการก็คือ บอร์ดตัวนี้นะครับจะเชื่อมต่อกับเราเตอร์นะครับ โดยผ่านสายแลนนะฮะแล้วก็ บันทึกส่วนแล้วก็เราก็จะใช้ตัวกล้อง Wi-Fi Camera ตัวนี้นะครับในการ บันทึกนะครับก็คือตัว Wi-Fi เนี่ยจะ ยิงสัญญาณมาที่ เราเตอร์ในวงแลนเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะบันทึก สัญญาณจาก เราเตอร์นะครับเข้ามาใน เครื่องบันทึกตัวนี้นะครับนะฮะ ก็ตัวบอร์ดเนี่ยสามารถเพื่อนๆสามารถซื้อตามเว็บออนไลน์ได้ทั่วไปนะครับ เว็บ ต่าง ออนไลน์นะครับเขาก็จะมีบอร์ดแต่ละตัวนะครับ ก็ ผมซื้อมาก็หลักร้อยนะครับประมาณ ห้าหกร้อยนะครับไม่ได้แพงมากนะครับ ถ้าจะซื้อสำเร็จเลยเป็นเป็นตัวกล่องมาเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์นะครับ ทีนี้ผมซื้อแค่บอร์ดมาแล้วก็มาทำเองนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้มาดู หลักการนะครับที่ได้เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับ นี้ผม ก็จะขออธิบายอย่างนี้นะครับตัวตัวนี้นะครับตัวบอร์ดตัวนี้ที่ผม บอกไปนะครับก็ มันจะเชื่อม สัญญาณแลนนะครับเราต้องเดินสายแลนมาที่เราเตอร์นะครับ ส่วนไอ้กล้องตัวนี้นะครับกล้อง Wi-Fi Camera นี้นะครับ ก็จะปล่อยสัญญาณนะครับ Wi-Fi นะครับอันนี้จะเห็นเป็นเส้นประนะครับ มาที่ ตัวเราเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะต้องซื้อให้สัมพันธ์กับตัว จำนวนกล้องด้วยนะครับเขาก็จะมี สี่ตัวนะครับสี่ Channel หรือว่า หก Channel นะครับหรือไปถึง สิบสอง Channel ก็มีนะครับก็มีหลาย Channel แล้วกันนะครับ นี่มาดูตัวกล้องนะครับตัวกล้องเนี่ยจะ เชื่อมต่อโดยสัญญาณ สองจี นะครับตัวนี้เทคโนโลยีอยู่ที่ สองจี อยู่นะครับ แล้วก็ระยะทางก็ได้ประมาณหนึ่งนะครับก็ พวกบ้านทั่วไปเนี่ยก็ได้อยู่แล้วนะครับถ้าบ้านไม่ใหญ่มากนะครับ ตัว กล้องนะครับก็เพื่อนๆให้พยายามเลือกซื้อกล้องที่ มี ระบบนี้เข้ามานะครับก็คือ โอ เอ็น นะครับ วี ไอ เอฟ ตัวนี้นะครับ นั้นย่อมาจากคือ Open Network Video Interface Forum นะครับก็คือสามารถใช้ได้กับเครื่องบันทึกทั่วไปได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผม ลองสักตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็ เนี่ยนะฮะ ก็ตรงนี้นะครับ support นี่ครับ onvif ตัวนี้นะครับเนี่ย third party N V R นะครับก็พยายามซื้อ ที่มัน สามารถเข้ากับเครื่องบันทึกได้นะครับนี่นะฮะ ส่วนตัวที่ผมเอามาสาธิตก็คือตัวนี้นะครับ นี่ฮะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็น เสา wifi นะครับ เป็นตัว กล้องนะครับส่วน ตัวนี้ ก็คือ NVR เครื่องบันทึกของเรานะครับ เราก็ไปต่อ แลนใส่ตัวนี้นะครับ โอเค อ่าแล้วก็ตัว ข้อควรระวังนะครับตัว เครื่องตัวนี้นะครับมันเขียนว่ากินไฟสองแอมป์ นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราควรซื้ออะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟเต็มนะครับมานะครับไม่เช่นนั้นแล้ว ตัว บอร์ดจะ ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ไฟในการ เลี้ยงตัวฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ด้วยนะครับก็อันนี้ผมใช้อะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ ก็จะจ่ายไฟได้เต็มนะครับ เดี๋ยวลอง ลอง test ตัวบอร์ดก่อนนะครับคือถ้า ถ้าขึ้นมา มีจอขึ้นเนี่ยนะครับก็ ถือว่าโอเค สามารถ ต่อและ run ได้นะครับ ก็ตัว หน้าจอที่บูตเข้ามาก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวบอร์ดตัวนี้สีมันจะเพี้ยนๆหน่อยนะ ก็เป็น defect ของเขา จริงๆมันสีมันจะสดกว่านี้นะครับ เนี่ยครับ คือตัวนี้มีหลาย channel นะครับ มีถึงเก้า channel นะครับก็สามารถเข้าไป เซตได้นะครับ เราก็จะมา format ตัว hard disk กันก่อนนะครับอย่างแรกเลย ไปที่ อ่านี่ฮะ hard disk info นะครับ ก็ นี้โชว์ hard disk ตัวนี้นะครับก็กด format โอเค ที่หลังจาก format นะครับ หลังจาก format เสร็จแล้วนะครับวิธีการเซตก็ให้มาที่ตัว เนี่ยนะครับ main menu แล้วมาที่ network นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะฮะ ตอนแรกที่เราเซตนะครับ ให้เราคลิกที่ ดี เอช ซี พี enable ไปก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าเราไม่ติ๊กตัว dynamic เนี่ย มันจะ fix ไอ พี นะครับ แล้วมันจะหา ไอ พี ไม่เจอนะฮะ ให้ติ๊กตัวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมาติ๊กออกทีหลังก็ได้นะครับ อันนี้ผมติ๊กไปก่อนนะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ ตัวนี้เป็นเพียง สาธิตบอร์ดตัวนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อนพอติ๊กตัวนี้เสร็จ ก็เราก็ต้องเอาสายแลน ต่อจากตัวนี้เข้าเราเตอร์นะครับ อย่างที่ผม เกริ่นไปนะครับ ก็คือ อตัวนี้ตัวนี้คือ NVR เข้าเราเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไอ้กล้องเนี้ย ก็ ต่อ wifi เข้ากับเราเตอร์นะครับ แล้วก็ เครื่องตัวนี้ก็จะต้องหาตัวนี้ให้ได้เจอนะครับ ในวงแลนเดียวกัน ทีนี้มาดูขั้นตอนการเซต ตัวกล้อง ครับ ให้เข้า เชื่อมต่อกับเราเตอร์ของเรานะครับ ให้มันรู้จักกันนะครับ หลังจากเราเสียบ power เข้าไปแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกด ตัว reset ปุ่ม reset ตรงนี้นะครับ ตรงอันนี้คือ เชื่อมต่อแลนนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้นะ กดแช่นะครับ
Restore factory settings. Please don't power off.
นะครับ ก็จะมี เสียง Restore Factory Setting จากกล้องนี้มานะครับ ก็จะ ทำการ Reboot ตัวกล้องขึ้นมานะครับ
System starting up.
ครับระหว่างรอนะฮะให้ไปโหลดนะครับใน แต่ละกล้องเนี่ย
Wait to be configured.
ก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ ก็สามารถเข้าไปโหลดแอปได้นะครับ ในที่นี้ผม ใช้แอป กล้องรุ่นนี้นะครับ ผมใช้ แอปตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม ไอ นะฮะ อันนี้จะเป็น Android นะครับ ก็ไปโหลดมานะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ให้กดปุ่มตรงนี้นะครับ บวก เพิ่มกล้องเข้าไปนะครับ นะฮะ ผ่าน wifi อันนี้ผมมี username กับ password แล้วครับ ถ้ายังไม่มีก็ตั้งใหม่นะครับ มันก็จะสแกนนะครับ
Connecting. Please wait.
นี่นะครับ ก็ มีสัญญาณขึ้นมานะครับ ว่า เริ่มเชื่อมต่อแล้วนะครับ
Connect to router successfully.
นี่นะฮะ ก็คือกล้องตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้ จะใส่ password หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ทีนี้ผมไม่ใส่ อ่ะมันก็จะขึ้นกล้องตัวนี้ขึ้นมานะครับ นะตัวนี้ก็คือตัวนี้ ลองกดเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับ ไม่ใส่ password อ่ะเนี่ยมันก็คือกล้องตัวนี้นะครับ นี่นะครับ โอเค นะณตอนนี้นะครับ กล้องเนี่ยเชื่อมต่อกับ wifi ที่บ้านแล้วนะครับ ข้อควรระวังนะครับ มือถือเราต้องต่อ wifi ที่บ้านก่อนนะครับ wifi ที่บ้านเนี่ยต้องเป็นต่อ สองจี เท่านั้นนะครับ สองจี อย่างที่ต้นวิดีโอผมบอกไปว่ามันจะเชื่อมต่อด้วยสัญญาณ สองจี นะครับ ต่อพอต่อ wifi เสร็จนะครับ เราค่อยมา add กล้องเข้าไปนะครับ ตัวนี้ อันนี้กล้องตัวนี้ add มาแล้วนะครับ โอเค อยู่ใน เครือข่ายวงแลนเราแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปเซต ตัว NVR นะครับ ตัวกล่องบันทึกภาพนะครับ โอเคครับ
วันนี้ผมจะ อธิบายกล่องนะครับที่ ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนู้นก็คือตัวกล่อง NVR นะฮะ อันนี้อันนี้จะเป็นตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ แต่ว่าเอามาอธิบายเฉยๆนะครับ ก็คือเราจะต่อสายแลนจากเราเตอร์นี่ครับ วิ่งเข้าไปที่ กล่องตัวนู้นนะครับ แล้วก็ ให้ พอกล้องเราอยู่ใน เครือข่ายวงแลนเราแล้วเนี่ยนะครับ พอกล้องอยู่ใน เครือข่ายวงแลนเมื่อกี้นะครับที่ที่สาธิตไปนะครับ ก็สามารถ search ให้กล่องตัวนั้นนะครับ search หา กล้องตัวนี้ได้นะครับ ดีครับ อันนี้ผมจะลองสาธิต add ตัวกล้อง Wi-Fi Camera เข้าไปนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะฮะเป็น auto แล้วก็ตรงนี้เลือกเป็น Full Netcom นะฮะกด Search นะครับ มันก็จะ ขึ้น list กล้องทุกตัวที่ Connect กับเราเตอร์ในบ้านเราขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เราคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ตัวกล้องเนี่ยมันก็จะลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวก็กด apply นะครับ กด exit นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็คือกล้อง อที่ ลองต่อเข้าไปนะครับ ที่สาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ